สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีโหลดเพลงฟรีจาก YouTube ลงมือถือแบบง่ายๆ มาฝากกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่ Chrome นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาค้นหานะคะคำว่า youtube.com แล้วก็พิมพ์คำว่าเพลงฟรี YouTube พอเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า YouTube Music Library นะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นนี่ก็ต้องยืนยันตัวตนกับ YouTube ก่อนนะคะ คลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอคลังเพลงและเสียง ซึ่งก็จะมีเพลงฟรีและก็เสียงเอฟเฟกต์นะคะ แถบด้านบนนี้นะคะก็จะมีให้เราเลือกนะคะ จะเป็นแนวเพลงอารมณ์ หรือเป็นเครื่องดนตรี ระยะเวลา ที่เราก็จะสามารถเลือกได้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปค้นหาเพลงก็ได้ค่ะ เราสามารถเปิดเพลงฟังได้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเลือกแล้ว เราก็สามารถมาดาวน์โหลดได้ที่นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโหลดเพลง และเราก็จะมาดูต่อว่าใช้ยังไงนะคะ เราเข้ามาที่แอป KineMaster นะคะ กดบวกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือก 16:9 แล้วก็ไปเลือกวิดีโอที่เราจะใส่เสียงเพลงมานะคะ พอเราได้วิดีโอมาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เสียงเพลงกัน เราก็มาที่ Audio นะคะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลื่อนหาคำว่าโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปก็จะไปเจอที่ดาวน์โหลด แล้วเราก็จะเจอเพลงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะคะ เมื่อทำการเลือกเพลงแล้ว เราก็มาเลือกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะได้เพลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแถบสีเขียวนะคะ เราก็คลิกเข้าไปให้เป็นแถบสีเหลืองนะคะ แล้วก็ไปคลิกเครื่องหมายที่ข้างบนนะคะ ที่วงกลมไว้นะคะ เราจะเห็นเป็นจุดสีแดงๆ แล้วก็เส้นสีขาวคือระดับเสียงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับได้ ว่าเราจะเอา เสียงดัง ระดับไหนนะคะ โดยการเลื่อน ตรงที่ ความดังตามที่วงกลมไว้นี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้มีเสียงเพลง ไปจนจบคลิปนะคะ เราก็มาเลื่อนกดเปิดตรงเล่นวนไปจนจบโปรเจกต์นี้นะคะ การใส่เพลงลงในวิดีโอของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ